ไม่เอาแต่ด่านไกลมาให้กูเนี่ยเอ้ยส่งด่านสักไกลเลยกูไม่ใช่ตาซองควงแล้วนะให้กูนี่มันต้าซองควงแล้วนะให้กูมาเล่นเดินยิงเนี่ยเป็นแนวเล็งตะโขบโอ้โหมองไม่เห็นเลเซอร์ตัวเองชิบหายแล้ว กดยังไงวะเนี่ยกูตั้งปุ่มอะไรวะตรงไหนวะ มองไม่เห็น โอ้โหใช้จิตสัมผัสล้วนๆเลย เอาวะ เอาเว้ยเอาเว้ย ปักข้าวปักข้าวปักข้าว แสบแสบเอาแสบมองไม่เห็นนะ ปักข้าวมันจ้าซะเหลือเกินได้เห็นนึกว่าหลอดไฟซีนอน เฮ้ยเฮ้ยเอาดิเอาดิเอาดิวะเอาดิวะเออมาอะไรอะไรอะไร อย่าซีเหลิงน้องเดี๋ยวสู้ลิง เนี่ย อะไรมึงเกิดเหรอมึงเกิดเหรอมาดิเอาดิเอาดิวะเอาดิวะ นั่นนั่นนั่น เฮ้ยโอ้มองไม่เห็นเฮ้ยโจมาดิมาดิมาดิแล้วกูเก็บหมด ที่นี่บราซิลน้องเออกูเก็บอ๋อ มองไม่เห็นมองไม่เห็นเนี่ยตาโอ้ดับไฟดับไฟ แสบอีกหนึ่ง เฮ้ยนั่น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 มีปงมีปลาไฟสัตว์เฮ้ย มาเด้ เอาเฮ้ยเอ้ยไม่คนเอ้ยจะโอ้โหโอเคเพื่อนขอบคุณครับ